โอ้ยแบบคุณพ่อ อยู่วะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วอะ
พ่อมันเอาไปเอาให้นะ
โอ้ยไปละ เรียบร้อย
ไม่น่ามันควรอันนี้ เป็นดัง ดูนี่
เป็นอันแรกหรืออันสอง
นี่นะ อืมดัง โอ้ล็อกผมอุบาทอุบาย หางด้าน
โอ้
อันนี้แค่
เรียบร้อย รุดแล้ว กินอย่างเดียวดิ
กดลงไปโดนน้ำต่อ ล็อก เสียงมันดังเลยปี๊ดบึ้ม อยู่บ่อยู่บ่แค่กันทุกครั้งไป
คันคันที่ห้าทั้ง ทั้งก้างนี่นะ
ตายแล้วไปเป็นไก่ย้อน
เดี๋ยววะ
เล่นบ่ได้มันเล่นรักมือเบ็ดบ่
นี่นี่ เห็นวะ
อยู่บ่ อยู่บ่
นี่ มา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  เร็วเร็ว
โอ้ย
<laughs> ให้ลำบากหน่อยเด้ อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่
ขึ้นปีนลง บอกให้เอาไปตุ่มสาตุ่มสาก็บ่ขึ้น ขึ้นไปถึงลงล่าง
นี่นี่ ป่าน้อยเหรอวะ หรือว่าป่าใหญ่ก็ไม่รู้ล่ะ
เอาแม่นขึ้นฟ้าขึ้นแล้ว
เนี่ย
ให้เราจะของมาดึงเอา เอ๊ะอันไหน
<laughs> นี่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  นี่ อยู่วะ
หวานไปกันนะ มึงมีอย่างแล้ว
เหรอ
อืม
มันเอาห่างซุนดิ
โอ้ย ยอกกันมา
โอ้ เอา
เดินนะกว้างต้องขวางมีมาตีเบ็ด ปลามารักมา
ปลาลากเนี่ย
โอ้ย เนื้อเบิดแล้ว
มาสองรอบก็เงี้ยวสองรอบไปเนาะ
ว้าตัวมันกินน้ำมันก็ปลาน้อย
ปลาน้อย กินเม็ดโฟมดิ
เบ็ด ปลาเข้ายาก ห่างเกิน
อืม
ตรงนี้นะตรงเด็ดมันปลามันกินบ่อยมันต้องเลาะบางนะครับต้องตี ไปกองกองกันไว้สามสี่คันแล้วก็ตี เข้าไปไม่มี ดึงมาตะก้อนกูมาคาดกับนี่ก็หลำแล้วมันไปว่าอย่างเงี้ยห้ามนะ ผมเก็บ
เรียบร้อยแล้วติ
หลายหน่วยอยู่เนี้ย แถวนี้มันเบิดเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย มาดึงมันติดตับเลยละมันโบยูอย่างว่ามันคาดเลย ตามเขาดึงปลาเข้ามานะ ดึงมาเนี่ยมันติดแถวๆนี้
อืม
เกลือแถวนี้เลย เที่ยงก็ติดไปทางนั้นเดี๋ยว
ติดจะอยู่นี่นะ
มันเก็บไปได้หลายอันแล้วก็ล่ะ
เนอะ
คาดก็หลายอัน มุมดึงของแถวนี้
โอ้มาบ่ทันนะดึงไปไงอะ <laughs> หลุดจ้อย โอ้
ใต้แล้วด้วย ปลาเข้าไปใต้แล้ว ก็แกสองชั่วโมง เหลืออย่างสามสี่นาทีใต้ด้วย สองชั่วโมง
ไปโรงพยาบาล
แล้วประตูก็บ่ได้ปิดครับไป เย็น กาแฟ ลอยกาแฟมาแล้วลอยทั้งลอยกาแฟลอยเบียร์แล้วไปอยู่เนาะรอโดนรอสองชั่วโมงเนาะ ลอยมาก
ดึงสองเทียบ่ติดจากเทีย
ใส่นี่
ฮะ
ใส่
ว้า
โอ้มันนั่นแหละ ลักหอน้ำมัน
เอา
ลักไอ้เบียร์ไปแล้วไปบ้าน <laughs> เจ้าของบ้านไปอยู่ลอยเอาเลย
<laughs>
ก็สองชั่วโมงเลย เอาไหมเอาทีนี้เข้าไปซื้อกระเทียมไปซื้อเอาเลย ซื้อกินไปเลย
ห่วงบ่ ตามไปพอดีเลย ทางหินข้างโคนนี่ขนาดนี้
เสียงมันยังเฮ็ดให้เฮ็ดหยังอยู่เด้
มันเป็นว่าป่ามันมีปลามากิน
อยู่บ่
ปลาหางแดงฮะ ต้นมันติด
หลุด
บ่เต็มเป็นปลาแดงมา
เอาเลย
เล็บเล็บหมดเลย
นึกว่ามันหลุด
มันก็กินเกาะปมเกาะหัวมันนะ มันติดแล้วมันติดตั้งแต่มีคนบอกไงที่เนาะ มันกินเนื้อเดี๋ยวเนื้อเบิดมือ
บ่ปวดเหนียวกับบ่มาเนาะ
กินเจ้าบ่แห้ง โอ้เล่นไปสองดวงเลยมึง ไปกระมังเนี่ย
โอ้
กินทั้งเกาะทั้งเลยอีรอดตัว โอ้กินเลือดใช่ไหมหัวเลือดตะเลย ถ้าสงสารแท้ตัว โอ้แบ่งไปครึ่งลูกเลย ไป
ซุ่มกินอยู่โดนแล้วเนี่ยเบิ่งทรงอะ ซุ่มกินอยู่โดนแล้วเนี่ยเบิ่งทรงอะ
โอ้เนี่ยตามเลยออกแกงหรือยัง
ได้ได้ได้ โอ
สามสี่ตัว
้
เดี๋ยวพอแกงเพีย
เกินแล้วเกินเก่งแล้ว
ป่านนี้ได้เตรียมไปตัว
ยังไม่พอแกง
หึ ไปนะ
เดี๋ยววะ
คอดิ
ปลากระทุบอะไรมาน้อยยังไม่พอ
โอ้ซุป
เนี่ยตัวนี้มา ทุบไป ตั้งกองไว้เลยเนี่ยมันไปใกล้ปลาน้อยนี่นะต่ำต่ำอยู่เนี่ย กินมันก็อย่างนี้ปลานี่ก็ได้ดิ้งดิ้งดิ้ง
มันค่อย มันบ่คือปลาท่านดอกหางแดงกันดอก
ตัวนี้มันครับมันเกาะบดีแล้วมัน เกาะปักบดีแล้วมันเกาะโตพร้อมมันจะหลุด
หึ
ตัวเมียมันก็บุกิน
อืม
มันก็น้อยโพดมันเป็นโฟมกระเทือนหมดเลย
โฟมบ่เท่ากัน
คืออะไรหรอคือสิบขันก็พอไป ไปตั้งไว้
จากคนละ
เอ๊ะ
จากคนละซื้อ
เดี๋ยว
รางวัลที่หนึ่งอะ จังสิ
แต่ซื้อใบเดียวของก็ยังซื้อเขาแล้ว
<laughs>
ซื้อแล้วก็แล้วไป ตังไว้หน้าบ้านเขาอีกเอาแจกเบ็ดฟรี
เออ มา
อืมตังไว้หน้าบ้านเลย
เสียว <laughs> ผมสิเอาเองละ
ก่อน ปลากรอบกับนมไปคุณแม่ถูกปลาดินนะก็ เป็นคลองข้างในสุดโค้งหัววัมเข้าไปเนี่ยโอ้ยเข้าดีจังปานินนะ
อืม
ปลา มีถูกเข้าดี